ก็ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ จัดการกับเงื่อนไขของสัญญาซื้อขายนะครับ เงื่อนไขของสัญญาซื้อขายเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เนี่ย ก็คือสิ่งที่เราจะทำในวันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของ เงื่อนไขของสัญญานะครับ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมีลดนะครับแล้วแต่สัญญา นะครับ ก็คือบางทีเนี่ยบางเงื่อนไขนะบางสัญญานะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ที่ลูกค้าทำการ มาทำสัญญาซื้อขายกับเรานะครับ ก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้เงื่อนไขเนี่ยมันก็จะมีข้อ1ใช่ไหมฮะเนี่ยข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4นะครับ ข้อ1ข้อ2เนี่ยก็จะเป็นค่าเริ่มต้นของสัญญานะครับ ก็คือเราต้องมีนะครับค่าเริ่มต้นหมายถึงว่า มันต้องมีหัวข้อแบบนี้ นะครับแล้วก็มียอดเงินตรงนี้ นะครับซึ่งยอดเงินเนี่ยมันก็จะมาจากสัญญาที่เราสร้างขึ้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องแก้ไขเนี่ยก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่ข้อ3ข้อ4นะครับ ข้อ5ข้อ6ข้อ7เนี่ย ก็คือบางสัญญาก็จะมีมากกว่า7เงื่อนไขนะครับที่เราเพิ่มเข้าไป นะครับ แล้ว เงื่อนไขเนี่ยเราไปแก้ที่ตรงไหนนะครับ เราจะเข้ามาตรงประเภทสัญญาตรงนี้นะฮะ ประเภททรัพย์สินตัวทีนะฮะประเภททรัพย์สิน ประเภททรัพย์สินที่เราจะดึงประเภททรัพย์สินเข้าไปเปิดในใบสัญญาเนี่ย เราจะทำสัญญาเกี่ยวกับประเภททรัพย์สินประเภทไหน นะครับ เราก็มาทำการสร้างประเภทตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันจะมีใบ ประเภททรัพย์สินที่ผมได้ทำการทำเป็นตัวอย่างไว้แล้วนะครับ ในนี้นะฮะ อย่างเช่นในกรณีนี้ผมจะแก้ไขนะครับ ผมจะแก้ไข ก็คือมันไม่มีถึง18หัวข้อหรือว่ามันอาจจะมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลบก่อนนะครับเราสามารถลบตัวนี้ออกได้นะครับ คลิกดังนี้เราก็ลบออกได้เลย นะครับ ทีนี้ หัวข้อตัวนี้เราก็ลบออกได้นะฮะคือบรรทัดเนี่ยเราลบออกได้ ครับ เราลบออกก่อนอันนี้คือ เงื่อนไขเราอาจจะยาก มากกว่านี้นะฮะแต่ว่าเรา เดี๋ยวผมจะลองลบออกก่อนนะครับผมจะจำลองว่ามีเงื่อนไขไม่เยอะนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวสีแดงๆเนี่ยมันเป็นหัวข้อที่เราต้องมีในสัญญา ผมจะทำการล็อกไว้นะครับ ก็คือ ไม่ให้ล็อกไม่ให้ลบได้นะฮะ คือตัวนี้จะลบไม่ได้นะครับ ที่เป็นบรรทัดสีแดงๆเนี่ยนะ แต่ว่าเราจะทำการแก้ไขได้นะครับ เราจะสามารถแก้ไขได้อย่างเช่น ผู้ซื้ออย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นผู้เช่าซื้ออย่างเงี้ยได้นะครับ เนี่ยได้นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับเนี่ย จากซื้อขาย กลายเป็น เช่าซื้ออะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะ พอเปลี่ยนเสร็จหัวข้อตรงนี้แล้วปุ๊บเราก็กดแก้ไขนะครับ ทีนี้ผมยังไม่กดแก้ไขทันทีนะครับ ผมจะทำการเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปก่อน คือเดิมทีมันมีอยู่แล้ว1 2ใช่ไหมครับเงื่อนไขที่จำเป็นต้องมีในสัญญาคือมีอยู่แล้ว1 2นะครับ แล้วทีนี้ผมจะเพิ่มข้อที่3เข้าไปนะครับ ก็คือผมจะไม่พิมพ์นะคือผม มีแบบอยู่ นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมมีแบบอยู่แป๊บนึงนะสักครู่นะ ผมมีแบบตัวนี้อยู่ ผมมีแบบอยู่นะฮะเนี่ยฮะ แบบผมอยู่ด้านซ้ายนะฮะก็คือเป็นจาก เป็นไฟล์ Word นะฮะก็คือสมมติว่าผมจะเพิ่มหัวข้อที่3นะฮะเอา ตะกี้นี่ผม โทษทีผมลืมไม่ได้กดแก้โทษทีนะผม เอาใหม่ ลบบอก ผมลบออกก่อน สมมติผมเอาตัวนี้1 2 3 4 5ผมจะเพิ่มมาแค่5นะ ทีนี้มันก็จะมีหัวข้อที่3ใช่ไหมฮะผมก็ก๊อปไอ้เฉพาะตัวนี้นะเอาทีละเงื่อนไขนะฮะ เงื่อนไขแรกเนี่ยก็คือหัวข้อที่3เห็นไหมฮะ เราก็ก๊อปจากตรงนี้มาวางตรงนี้เลย นะครับเนี่ยก็วางแบบนี้ แล้วทีนี้เงื่อนไขที่4ก๊อปจากตรงนี้ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ มาวางไว้ที่โปรแกรมเรานะฮะ แล้วทีนี้มันมี 4.1 ใช่ไหมฮะ มันมี 4.1 อีก แล้วก็ก๊อปเอา 4.1 เนี่ย เราจะเลยมา 4.2 4.3 อย่างนี้ไม่ได้นะเอาทีละตัวนะเอาทีละหัวข้อนะครับ เอาทีละหัวข้อ ทีนี้ 4.1 เนี่ย มันจะเป็นหัวข้อย่อยของข้อ 4 นี่ใช่ไหมฮะเรามีการเคาะนิดนึงนะฮะ เคาะมานิดนึงนะครับ ทีนี้ 2 เหมือนกันนะครับ 4.2 4.2 ขอนิดนึง ครับ ทีนี้ 4.3 นะครับ อันนี้ถ้ามันเยอะไปแล้วก็แบ็กกลับนะครับอย่างนี้นะฮะให้มันเท่ากัน เพราะว่ามันจะขึ้นแบบเป็นย่อหน้าใหม่อะไรประมาณนี้นะย่อหน้าหัวข้อใหม่ตัวเนี้ย ทีนี้มันจะมี 4.4 ใช่ไหม 4.3 4.4 4.4 อ่ะ 4.4 แล้วก็กดปุ่มนี้นะแล้วก็เพิ่มบรรทัดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็วาง อย่างเงี้ย 4.4 แล้วก็หัวข้อถัดไปนะครับแล้วก็เป็นหัวข้อที่5ใช่ไหมฮะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ทีนี้หัวข้อถัดไปก็เพิ่มไปนะฮะทีนี้ผมจะเอาหัวข้อสุดท้ายเลยนะเพื่อความรวดเร็วนะเนี่ยผมจะเอาตรงนี้เลย แต่ถ้าเรามีเงื่อนไขเยอะอย่างเงี้ยเราก็ใส่ให้ครบทุกหัวข้อนะฮะคือก๊อปทีละหัวข้อทำทีละหัวข้อนะฮะ พอเวลาเราดึงไอตัวรหัสสัญญาตัวนี้รหัสไอตัวทรัพย์สินตัวนี้ไปใช้ในใบสัญญา มันก็จะเอาข้อมูลตัวนี้ไปตีพิมพ์ในใบสัญญาให้เรานะครับ เสร็จแล้วผมกดแก้ไขครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อให้จะแก้ไขนะฮะ หรือจะแสดงตัวอย่างดูก่อนก็ได้นะผมแก้ไขก่อน แสดงตัวอย่างดูนะฮะ อันนี้คือที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับเงื่อนไขนะครับ มันก็จะเป็นค่า ข้อมูลนะฮะที่มีอยู่ในใบสัญญาเรา นะฮะ ทีนี้ผมจะทำการ เปิดสัญญาตัวนี้ให้ดูนะฮะตัวนี้ผมเคย ดึงรหัสตัวนี้รหัสประเภทไอ้ตัวเนี้ย ประเภททรัพย์สินตัวเนี้ยไปใช้ในใบสัญญาแล้วนะฮะ ผมจะลอง พิมพ์ใบสัญญาตัวนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมมันก็จะมีหัวข้อที่3เพิ่มขึ้นมาเห็นไหม หัวข้อที่3ที่4ใช่ไหม แล้วก็ 4.1 4.2 4.3 4.4 แล้วก็หัวข้อที่5แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราจะเพิ่มที่หลังเราก็เพิ่มอีกได้นะฮะเงื่อนไข แล้วส่วนล่างเนี่ยก็จะเป็น ใบส่งของนะครับ จะมีรายละเอียดการชำระแต่ละงวดนะครับ ผู้เช่าซื้อนี่ก็โอเค ครับก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการ วางเงื่อนไขของสัญญานะฮะก็คือแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงตัวนี้สมมุติว่าที่เป็นรถจักรยานยนต์เนี่ยมันเป็นยังไง คือถ้าเราไม่ใช้พวกนี้นะเราก็ลบออกได้นะ เราก็พิมพ์ใหม่เข้าไปได้เลยนะฮะถ้าลบออกถ้าไม่ใช้พวกนี้เราก็พิมพ์ใหม่เองได้เลยนะฮะ เราสร้างเองเลยนะฮะ พิมพ์เองเลยก็ได้เนี่ยได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ย แล้วก็พรีวิวดูก่อนนะครับ ไม่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ